เชิงเขาเปลวอัคคีมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านกินขนมแป้งนึ่งเป็นอาหาร สวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากปอและป่าน มีชีวิตที่ยากจนข้นแค้นยิ่งนัก และเพื่อเป็นการขอฝน ในหมู่บ้านได้กำหนดให้ผู้เฒ่าที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี จะต้องถูกส่งไปยังเขาเปลวอัคคี เพื่อเป็นเครื่องสังเวยแก่เหล่าปีศาจทั้งหลาย ผู้เฒ่าสวีในวัยเยาว์เคยใฝ่แสวงหาธรรม ยามชราร่างกายก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จิตใจก็กระปรี้กระเปร่า มีราศีของผู้มีอายุยืนยาว ทว่าเมื่อถึงวันครบรอบ หกสิบ ปีของเขา ชาวบ้านต่างพากันจัดงานฉลองให้เขาอย่างเอิกกระเริกคึกคัก จากนั้นก็ให้เขานั่งบนโต๊ะบูชาที่ปูด้วยผ้าสีแดง โดยมีเหล่าลูกหลานช่วยกันหามเขาไปยังวัดศิลากลางภูเขาเพื่อเป็นเครื่องสังเวย ผู้เฒ่าสวีถูกขังในวัดศิลาเป็นเวลาหลายวัน เขาทั้งหิวทั้งกระหายน้ำจนเหลือเพียงลมหายใจโรยริน และในขณะที่ใกล้สิ้นใจเต็มทีนั้น ประตูวัดศิลาก็พลันถูกกระแทกเปิดออก พร้อมกับมีเงาร่างมหึมาเดินเข้ามา คนหนึ่งกล่าวว่า เป็นตาแก่เฒ่าอีกแล้ว อีกคนกล่าวว่า ยังหายใจอยู่ เรารีบไปดูหน่อยเถิด เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้ ผู้เฒ่าสวีจึงได้เห็นชัดเจนว่าผู้มาเยือนคือปีศาจกระทิงสวมชุดเกราะสองตน ที่ต่างก็ถือค้อนคู่ไว้ในมือ เขาตกใจจนลืมกระทั่งส่งเสียงร้อง ทว่าปีศาจสองตนกลับไม่ได้ใช้กำลังกับเขา พวกเขาส่งถุงน้ำให้ผู้เฒ่าสวี และยังแบ่งเนื้อแห้งจำนวนหนึ่งให้เขาอีกด้วย จากนั้นจึงกล่าวกับผู้เฒ่าสวีว่า ออกจากวัดศิลานี้ แล้วเดินไปตามทางเล็กๆ ด้านหลังที่มีก้านไผ่ปักไว้ ก็จะเจอกับทางหลวง จากที่นั่นไปทางตะวันตกจะถึงแคว้นจี้ไส้ ไปทางตะวันออกจะถึงแคว้นสตรีซีเหลียง ผู้เฒ่าสวีตั้งสติได้จึงเอ่ยถามพวกเขาว่าเหตุใดจึงไม่กินตนเสีย ปีศาจกระทิงอีกตนกล่าวตอบว่า มนุษย์อย่างพวกเจ้าดูถูกปีศาจเกินไปแล้ว ต่อให้กินมนุษย์เราก็ไม่กินคนอายุเช่นเจ้าหรอก ฮูหยินของพวกข้าส่งคนเฒ่ากลับไปหลายครั้งหลายครา สุดท้ายกลับตายเสียสิ้น ฉะนั้นตอนนี้พวกข้าต่างก็ชี้ทางเพื่อให้พวกเจ้าไปหาเลี้ยงชีพที่อื่นแทน เจ้ากินเสร็จแล้วก็รีบออกเดินทางเถิด เมื่อกล่าวจบ ปีศาจกระทิงทั้งสองตนก็ไม่ได้สนใจผู้เฒ่าสวีอีก กวัดแกว่งค้อนคู่ในมือและมุ่งหน้าออกลาดตระเวนภูเขาต่อไป ที่ลับตายังมีการทำชั่วช้า ฟ้าเมตตาคนใจดีไม่ทิ้งไว้ ทำชั่วย่อมถูกเพลิงกรรมสนองไป ทำดีไร้เวทนาฟ้าคุ้มเอง กระทิงแกร่งกล้า